สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ช่องเกษตรกรกสิพาพี่น้องมาเบิงวิธีการ เดินสายน้ำหยด โดยใส่กับสายไมโครครับ สายไมโครเป็นจังได กะสิบ่คุ้นหน้าคุ้นตากันปานใดนะครับ มื้อนี้ช่องเกษตรกสิพามาเบิงวิธีการ เดินสายไมโคร กับสาย พี อี เข้าหากันครับ พี่น้องสามารถ นำไปประยุกต์ใช้กับ สวนในไร่ในสวนพืชผักผลไม้ของพี่น้องได้ทั้งเบิดเลยนะครับ เพราะว่าสายไมโครนี่มันเหมาะสำหรับ ใส่กับสวนผักสวนต้นไม้ สวนไม้ประดับไม้แต่งไม้สวยงามได้เบิดครับ แล้วก็ประหยัดน้ำประหยัดเงิน ราคาถูกมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งรายละเอียดครับวันนี้ ครับ นี่แหละครับคือสายไมโครครับเฮ็ดในระบบน้ำหยดนะครับ เป็นสายขนาด สี่ทับเจ็ด นะครับเป็นสาย พี อี เป็นสายออนนะครับใส่ดีมากๆเลย ใส่ต่อแยกออกจากสาย พี อี ขนาดมันจะมีทอเมน ทอเมนก็คือทอ ทอน้ำที่เราเดินจากปั๊มน้ำไปหาสวนเฮา นี่แหละครับทอเมนครับ แล้วก็นี่ก็จะเป็น ทอแยก ว่าใส่แยกทอมากกับใส่ว่าว อันนี้ขนาด สิบหกมิล ทอเมนนี่ขนาด นิ้วเคิงครับ เป็นทอ พี วี ซี ท่อน้ำการเกษตรครับไม่เป็นท่อน้ำประปา ยังบางนะครับ ทอเมนนี่อาจจะใส่ขนาดสองนิ้วหรือนิ้วเคิงหรือว่าสามนิ้ว ส่วนมากเขาก็จะใส่กันสองนิ้วนะครับขนาดสองนิ้ว หลังจากนั้นเขาก็ต่อพ่วงไปสายแยก ไปสายแยกก็คือเป็นสาย พี อี ขนาด สิบหกมิลหรือว่ายี่สิบมิลสายไมโครนี่แหละครับ สายไมโครแยกออกไป นี่นะครับ มันก็จะมีหัวต่อ ตัวนี้นะครับหัวต่อ ตัวนี้หน่อยตัวนี้นะครับ จากสายแยกใส่ดอกสว่าน หกมิลนะครับขนาดหกมิล จอจอน้ำรองไปก่อนหรือว่าใส่สว่านไร้สาย จอ ใส่สว่านจอนี่มันสิดีกว่าใส่ ตัวย่ำนะครับตัวจอตัวจอที่ว่าอันละแปดสิบเก้าสิบบาทนะครับ อันนั้นมันสิเฮ็ดให้ปลายมัน ปลาย ปลายที่มันรูลงไปเนี่ย เนี่ย ที่มันลูบลูบลงไปเนี่ยมันสิเป็นขวางทางเดินของน้ำครับ มันก็ใส่ได้ระดับหนึ่งครับแต่ว่าบ่ดี นะครับเอาก็จ้องสิก็ยัดเข้าไปเลยครับ ไปแล้วก็บีบบีบขึ้นจักหน่อยนึง อันนี้มันเสมอ ดอกสว่านเนี่ยมันสิดีกว่าใส่ตัวจอ ปลายสายอีกข้างนึงเข้ากับมาใส่กับ หัวน้ำหยดนี่ ข้างนี้ครับเสียบเข้าไปแบบนี้ เพื่อปรับระดับน้ำให้ได้ครับ นี่ครับเขาสามารถปรับระดับน้ำได้ นี่แหละครับสายที่เขาใส่มาฮอดนี่แม่นบ่ล่ะ ถ้าเขาอยากปรับระดับน้ำมันเขาก็เอามาเสียบไว้ น้ำมันก็จะพุ่งจากนี้มาลงมานี่เลย ครับ ไล่จอจอจอไปน้ำ ให้ลงไปหาเหงามันโดยตรงครับ นี่แหละครับ เท้าใส่ท่อน้ำ ใส่ท่อ พี อี แบบนี้ ครับน้ำมันก็สิลงมาหยดใส่เหงามันนี่เลย สิตัดวงจร การงามของวัชพืช พวกหญ้าที่เราบ่ต้องการ ถ้าน้ำเราหลายๆเราบ่ประหยัดน้ำเราก็ปล่อยเลยครับมันน้ำมันก็สิหยดลงนี่เลย ครับพี่น้อง จากการทดลองใส่มาจากสวนของช่องเองนี่ก็คือรู้สึกว่ามันมีประโยชน์ครับก็เลยอยากสินำเรื่องราวหมู่นี้เอามาให้ ได้รับชมกันเบิ่งครับ เพื่อเป็นแนวทางในการ เลือกใช้อุปกรณ์นะครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องถึกใจก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับช่องเกษตรกรพาชมได้เลยครับพี่น้อง คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ